สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Toolscape รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องมือและ Business Solution ที่จะช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาธุรกิจให้สำเร็จไปด้วยกันครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับผม โจ๊ก ทิติคุณาจิตพิมล วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ClickUp ClickUp เนี่ยเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่อยู่ในพวกของ Project Management หรือว่า Productivity Tools หรือ Collaboration Tools ที่จะช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการงานของเราให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ Project Management Tools เองจริงๆ มีตัวเลือกให้เยอะมากๆเลยครับในตลาดอย่างที่เรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็น Trello Asana หรือว่า Slack แน่นอนว่าแต่ละตัวนะครับก็จะมีจุดเด่นและก็จุดด้อยที่แตกต่างกันไป ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจกับจุดเด่นจุดด้อยของ ClickUp รวมไปถึงว่าใครเป็นผู้ใช้งานที่เหมาะสมที่สุดที่จะใช้กับ ClickUp ครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาพบกับข้อดีจุดเด่นข้อแรกของ ClickUp กันครับ ข้อแรกนะครับคือเรื่องของ Flexible View ClickUp เองเนี่ยมีมุมมองที่ให้เราติดตามเนื้องานได้หลากหลายแบบมากๆนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับงานที่ต้องมีการประสานงานกันหลายฝ่ายภายในองค์กรนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะอยากเห็นงานเป็นในลักษณะของ task list นะครับ เป็นข้อเรียงๆกันนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะอยากเห็นในรูปแบบของปฏิทินก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นหัวหน้าทีมเองนะครับ หรือว่าเป็นผู้บริหารเองก็อยากจะติดตามงานในรูปแบบของ Gantt chart นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในการที่ทำงานตรงนี้ ClickUp เองก็สามารถที่จะให้ทุกๆ คนได้มองเห็นมุมมองที่ตัวเองต้องการได้ครับ ข้อที่ 2 เรื่องของมุมมองที่มีลักษณะพิเศษนะครับ หรือเราเรียกมันว่า Advanced View ต่อเนื่องจากข้อที่แล้ว ClickUp เองเนี่ยก็ยังมีวิวบางจำพวกที่เราอาจจะไม่ได้พบเจอบ่อยๆ ใน Project Management Tools ตัวอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วิวที่ชื่อว่า Mind Map นะครับ แล้วก็ Whiteboard ซึ่งจะยืดหยุ่นมากๆนะครับทำให้เราสามารถใช้ในการระดมสมอง เวลาที่เราจะคิดงานหรือวางแผนงานอะไรบางอย่างในทีมงานของเรานะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า workload และ pulse ที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นนะครับภาระงานและก็ติดตามพฤติกรรมการทำงานของทีมเราได้นะครับว่ามีใครได้รับงาน assign ไปมากน้อย ใครทำงานเยอะใครทำงานน้อย และก็มีความถี่นะครับในการเข้ามาทำงานมากน้อยแค่ไหน 3. เรื่องของ multiple level tasking นะครับ หรือว่าเป็นในการทำงานเนี่ยเราจะต้องวางแผน level ของการทำงานออกมาเป็นชั้นๆนะครับ แน่นอนว่าเรามีโปรเจกต์ที่ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วเราก็จะมีเนื้อหาข้างในเล็กๆ ที่ย่อยขึ้นไปเหมือนที่เราจะขึ้นตัวอย่างที่เป็นตารางให้นะครับ ตอนนี้ สมมุติว่าถ้าเราเกิดเรากำลังทำงานที่จะ launch product สักตัวหนึ่งนะครับ เราอาจจะต้องทำการถ่ายภาพ production video shot ทั้งหลายนะครับ ควบคู่ไปกับการที่จะทำในลักษณะของ marketing strategy ไปพร้อมๆกันนะครับ เราอาจจะต้องแบ่งทีมการทำงานนะครับ แล้วก็บริหารจัดการว่าอะไรจะต้องเสร็จก่อนเสร็จหลังนะครับ ซึ่ง ClickUp เองเนี่ยก็มี ระดับของงานที่ให้เราสามารถทำได้อย่างละเอียดมากๆเลยทีเดียว ข้อที่ 4 ครับ Powerful Features for Free นะครับ ClickUp เองเนี่ยมีตัวฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างนะครับ แล้วที่ดีที่สุดเลยก็คือเขาปล่อยให้เราสามารถใช้งานสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยในแพ็กเกจฟรี และข้อที่ 5 ครับ เป็นเรื่องของ Custom Field นะครับ หรือว่าการที่เราสามารถที่จะสร้างตัว field ต่างๆนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะบันทึกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆนะครับ ได้อย่างอิสระเลย ตัว ClickUp เองก็มี logic ของ field ให้เราเลือกได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ drop down นะครับ เป็นวันที่หรือว่าเป็นคน เราสามารถกำหนดได้อย่างอิสระเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมชอบฟีเจอร์นี้มาก ๆ เลย ข้อที่ 6 ครับ คือในส่วนของเรื่องการใช้งานง่าย แน่นอนว่าปัจจุบันนี้มี tool เครื่องมือเยอะแยะมากมายในตลาดนะครับ แล้วเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการออกแบบเครื่องมือให้ใช้งานได้ง่ายเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ในการเลือกใช้งานนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น คือนอกจากหน้าตาของ ClickUp เองที่ดูสะอาดสวยงามแล้วเนี่ย ClickUp เองยังมีในเรื่องของ knowledge base นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องคู่มือการใช้งานที่เขาออกแบบมาได้ดีมากๆ เข้าใจง่ายมากๆนะครับ ก็เมื่อเรามีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะเข้าไปหาคำตอบได้ตรงจุดนะครับ ก็สะดวกรวดเร็วเลยทีเดียว ตอนนี้ทุกท่านคงรู้จักจุดเด่นของ ClickUp กันไปมากขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในจุดด้อยกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่า ClickUp เองเนี่ยจะมีมุมมองที่หลากหลายและยืดหยุ่นมากๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการแสดงผลในลักษณะของบนโทรศัพท์ หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกต่อการใช้งานใน บางมุมมองนะครับ ในบางกรณียกตัวอย่างเช่นในมุมมองของ Calendar นะครับ หรือว่าปฏิทิน เราสามารถเห็นได้เต็มที่เลยบนตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าเวลาเราไปใช้บนแท็บเล็ตหรือว่าบนโทรศัพท์เนี่ยเราอาจจะเห็นได้ค่อนข้างจำกัดไปสักหน่อยนะครับ เราอาจจะมองเห็นได้อยู่ที่ 3 หรือ 4 วันเท่านั้นนะครับ ต่อหน้าจอ นั่นอาจจะทำให้การวางแผนเนี่ยไม่สะดวกนะต่อมาครับข้อที่ 2 ด้วยการที่ ClickUp เนี่ยถือว่าเป็นสตาร์ทอัพที่โตไวมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางทีมงานเองก็ ทยอยที่จะออกฟีเจอร์ใหม่ๆมาตลอดเวลา แล้วก็พัฒนาการใช้งานนะครับ บางครั้งปุ่มที่เคยอยู่ทางมุมซ้ายบนอาจจะขยับมาอยู่ซ้ายล่างก็เป็นได้นะครับ แต่ว่านั่นก็แลกมากับการที่เราจะได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆเช่นกันครับ ข้อที่ 3 ครับ ด้วยการที่ ClickUp เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการใช้งานค่อนข้างมากนะครับทำให้เราเองเนี่ยอาจจะต้องมานั่งวางแผนกัน นะครับให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มทำการขึ้นระบบหรือ implement นะฮะเพราะว่า บางครั้งที่เราเริ่มไปโดยที่เราขาดการวางแผนเนี่ยอาจจะทำให้เราไปเจอข้อจำกัดบางอย่าง ที่ทำให้เราต้องกลับมา re-implement หรือว่าทำใหม่ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ multiple level task มากันที่เรื่องสุดท้ายครับ แล้ว ClickUp เหมาะกับใคร ผมอาจจะขออนุญาตสรุปออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ คนกลุ่มแรกที่เหมาะที่จะใช้งาน ClickUp มาก ๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นทีมงานที่อาจจะต้องมีการประสานงานกันหลาย ๆ ฝ่ายงาน ด้วยจุดเด่นของ ClickUp ที่ให้เราสามารถมีความ flexible หรือยืดหยุ่นในการมีมุมมองที่หลากหลายเนี่ยก็จะตอบโจทย์คนที่เป็นลักษณะนี้มาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำในลักษณะของ media นะครับ บางท่านที่ทำ production team ก็จะมองแบบหนึ่ง content team ก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่ง ใช้งานในทีมที่มีขนาดใหญ่หน่อย มีหลายฝ่ายงานหน่อย และกลุ่มที่2ครับที่เหมาะที่จะใช้งาน ClickUp มาก ๆ เลยคือกลุ่มงานที่ต้องการการบันทึกรายละเอียดลงไปในแต่ละเนื้องานนะครับ เพราะว่า ClickUp เนี่ยมี Custom Field ให้เราสามารถใช้ได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาให้สะท้อนรายละเอียดได้ในทุกมุมมองเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ClickUp รายละเอียดต่างๆ ผมว่าน่าสนใจและน่าใช้งานมากๆเลยสำหรับบางท่านที่คิดว่าอยากจะเริ่มทดลองใช้แล้วทาง Toolscape เองก็ได้แนบลิงก์สำหรับทดลองใช้ไว้ให้ใน description ของวิดีโอตัวนี้นะครับ และสำหรับท่านที่ทดลองใช้แล้ว และรู้สึกว่าอยากจะอัปเกรดฟีเจอร์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยสำหรับราคาของ ClickUp เองก็น่ารักมากๆเลยครับ เริ่มต้นที่แพ็กเกจแรกเนี่ยอยู่ที่ 5 เหรียญต่อ users นะครับ แล้วก็ 9 เหรียญแล้วก็ 19 เหรียญต่อ users นะครับ ผมคิดว่าไม่แพงเลยในการที่จะมี collaboration tools หรือว่า project management tools ดีๆ สักตัวใช้งานในทีมของเราครับ และสุดท้ายนี้ครับ ทุกท่านยังสามารถติดตาม Toolscape นะครับที่จะรีวิวเครื่องมือและซอฟต์แวร์ดีๆ ได้ทาง YouTube Channel ของเรา แล้วก็สื่ออื่นๆ อย่าง Blockdit แล้วก็ Facebook Page ของเรานะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ